คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่ะมาอยู่กันในหน้าเกมสาวถ้ำอีกแล้วนะ เมื่อวานก็เล่น แต่วันนี้มาย้ำมันสักหน่อยละกันนะครับ ผมเข้ามาในช่วงกู๊ดลักนะในรอบเที่ยงนั่นเองนะครับ อุ้ย คนนี้เขาไปโบบ้าอะไรอะเกมอะไรนะ เกมมาเก๊านะครับ มีทั้งได้ทั้งเสียนะ อันนี้ก็ <laughs> 13 บาทนะครับ อันนี้ล่อไป 6,000 เลย หรือว่าเปลี่ยน แมวอ่ะเราไม่ค่อยถูกกับเกมนี้ ก็เจ๊สวยนะครับ แจ้งเข้ามาเที่ยงถึงบ่าย 2 ค่ายค่ายละ4เกมเหมือนเดิม ที่ซื้อได้ก็มี 2 เกมนี้นะครับ เราก็มาเลือกจัดเกมนี้แล้วกันนะ สาวถ้ำ
Okay.
ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลามาลุยกันเลยดีกว่าครับผมไปลุย อ่ะ เอาทุนมาที่ 1,000 นะครับ อ๋อ อันนี้ที่เล่นเมื่อวานนะ ได้500กว่าบาทเนี่ย ก็ ยังไม่ซื้อเบ็ดยี่เทอร์โบไปเลย
Okay.
ได้เจ โอ้ เหมือนค่อนข้างจะแจกเคมา J3 ได้ครับสวย ไอ้น้ำเงินต่อ เอาอุ้ย เอาดิ เชี่ยโอ้โหมีวาย ซื้อมา ซื้อเลยนะ เปิดไม้แรก 1,000 สมมุติว่าถ้ามันขี้หมูขี้หมามันเที่ยจัด ผมจะเติมอีกรอบนึงแล้วกัน
Okay.
แต่เปิดมามันดีอ่ะ J2 ได้เป็น Y นะครับ 11 11 A1 ก็ได้ โอเคเฮ้ย ดีแปลกๆรอกูหรือเปล่าเนี่ย640โอเคเกินครึ่ง แล้วก็เหลืออีก9หมุนอ่ะ มันจะว่าวหมดเลยเหรอ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ อุ้ยไอ้น้ำเงิน120มีลุ้นอยู่10ได้ K3 K โอเคกูวายไกลไปนิดนึง ยังไง ทำไมไม่เป็นไอ้ชมพูวะ ยังไง โอเคผัก J3 ดูมันทำดิ648อุ้ย อุ้ย แตกในป่ะ ขอร้อง แตกในเลย <laughs> จะเลยไปไหน มาดิเพื่อน โอ้โห แถวสุดท้าย หลอกลวงกูชิบหาย1,786กำไรนะครับ กำไร786 2,000เหรอ เพิ่มเบ็ดไหม มา เพิ่มเบ็ดดีกว่านะครับ เบ็ด30เฮ้ย <laughs> อย่าไหลอย่าไหล โอ้ อะไรอะ คิดจะดีก็ดีนะ คิดจะหน่วงก็หน่วง ผัก2โอ้โห เชียร์อะไรเนี่ย J3 โอเค A3 <laughs> สงสัยมันไม่ให้ขอเยอะ โอ้ย เงียบกริบ เชียร์กำไรเมื่อกี้ จะหมดแล้วนะ เหลือ400อะไรอ่ะ โอ้โห ไหวปะเนี่ย เจ มา ลดลงนะครับ เหลือเบ็ดยี่ เราอาจจะไม่ถูกกับเบ็ด30ก็ได้ ไอ้ม่วง โอ้โห อะไรของมัน อุ้ย ยังไงเพื่อน ตัวแพง อ่ะ ซื้อ มา มีแถมไหม แถมไหม โอเค น่าลุ้น 5 ตัว โอเค อ่ะ มา 10ได้ K2 โอเคเป็น Y มี Y นะครับมี Y ได้ Q 10 10โอเคผัก A ผัก A ได้ A ผักหนึ่ง อุ้ยได้ K ผักหนึ่ง J2 628เฮ้ยเหมือนทรงมันจะดีก็คูณ16ไปแล้วนะตอนนี้ เหลือหมุนอีกเยอะแต่ว่ามันจะว่ามันจะว่าวหรือเปล่ามันจะแตกในไหม โอ้โห มาล่อมาล่อเอ้ย มึงหลอกกูอีกหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย <laughs> แตกไหนแตกไหนโอเค มันทำท่าว่าจะเข้าหลายรอบแล้วนะอีแตกในเนี่ย สมใจ แต่มันจะจ่ายหรือเปล่าโอเคผักได้ K1 เท่านั้นมาสวยเปลี่ยนเป็น J สิ บอกแล้วทำไมไม่ฟัง888เลขมงคล หวังว่าจะดี A1 ยังไงเพื่อน คูณ24แล้วนะ KJ โอ้ย Y 2ตัว Y 2ตัวยังไงเพื่อน โอ้โหไม่ค่อยแจ่มมาก616 18 540โอ้โหเฮ้ยแต่มันคอมโบว่ะ ยังไงเพื่อน K2 โอ้ย เฮ้ยยิ่งเล่นชักจะยิ่งโลภนะครับตอนนี้2030ยังไง พอแตกในแล้วโลภเลยนะอยากให้คอมโบจัด เจได้ ไอ้ม่วง3โอ้เสียดายผัก เฮ้ย J2 เอาละเริ่มเรียกแล้วไม่มาแล้วนะ ก็คือยิงไปเลย ไอ้ม่วง นะ อุ้ยแต่คูณ42ยังไงเพื่อน อุ้ย ไอ้เชี่ยแตกไหนแตกไหนแตกไหนไปเลย เมาหมดเลยที่เหลือ 4,264เอาดิ เฮ้ยมีเศษด้วยอะ อัดเศษไหมอยากต่ออ่ะอยากเล่นมา ก็เล่นไปนะครับ <laughs> ยังโลภ แตกในเบ็ดยี่ได้ 4,000 ก็ ไม่สุดจัดเท่าไหร่นะ กลางๆ แต่เป็นกำไรอ่ะก็โอเคแล้ว ยังไงเพื่อน K2 โอ้โห หรือจะซื้ออีกสักไม้ เจ โอ้โหอุ้ยได้มีวาย โอเคมาดีได้เจไอ้น้ำเงินหนึ่ง เชี่ยมีวายอดแดก แต่มันจ่ายนะ เอ้า วาย2ตัว K3 โอเค A1 อุ้ย อ่ะมาซื้อ ไม้นี้สั่นๆนะบอกเลย ตอนแรกว่าจะปัดเศษเฉยๆนะครับ <laughs> เจอ scatter 3ตัวเข้าไป อุ้ยน้ำเงิน K1 K1 ได้ J2 ผักก็ได้โอเค ยังไงเพื่อน วายขนาดนี้ J3 ไอ้หน้าแดงหน้าดำโอ้โห คูณ16แล้วอุ้ยแตกใน มันต้องมาแล้วแหละ ยังไงเพื่อน <laughs> ไอ้เชี่ย แตกใน2รอบ เหลือจะเชื่อ โอ้โห ยังไงเพื่อน ไอ้เชี่ยแต่ทำไมมันว่าววะ ยังไง เฮ้ย เอา ว่าวรัวๆ อะไรอะ โอเคผัก เฮ้ย โอ้โห แค่นี้432อีก2หมุน โอ้โหไอ้เชี่ย แตกในเพื่อ928ทุนยังไม่ได้เลยอ่ะขาดทุน ซื้อไป1,000แตกในแต่ขาดทุนนะครับ พอแล้วไม่เอาไม่ต่อ นะ บ้าปะเนี่ย โอ้ ไม่น่าโลภนะแต่ก็ดีที่มันขาดไปไม่เยอะ ตอนแรกที่เราได้มามัน 4,000 กว่าเนาะ 4,500 หรือเปล่า ตอนนี้หายไป200ก็นั่นแหละครับ เราโลภนะ มันอยากเล่นต่ออ่ะ แต่ จะพูดว่าไงอ่ะ ถือว่ามีดวงนะมันแตกใน2รอบแต่ว่าแตกรอบที่2นี่มันขาดทุนอะไม่ใช่ว่ามันแตกในแล้วมันจะต้องแตกเสมอไปนะครับอ่ะ พอแค่นี้สำหรับรอบนี้เอาทุนมา 1,000 ตอนนี้มี 4,300 กำไร 3,300 พอเลิกนะครับ โอเคเหมือนเดิมก่อนจากผมฝากกลุ่มไว้หน่อยก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ